สวัสดีครับ ก็มาทำเกม Pretty Bad Girl Hunt Show กันต่อนะครับ เปิด Project เมื่อวานขึ้นมา ถึงไหนเนี่ย เห็นนะ อ๋อ ถึงตัว Monster นะครับ ใครไปทำมาแล้วบ้าง Class โอเค ผมลองเขียนให้ดูนะครับ Drop Weapon Random drop weapon ก็ส่งค่าคืนเป็น string ก็พอนะครับ ถ้าส่งเป็น weapon มันจะยากยุ่งนะเอาเป็นตัวอักษรก็พอนะครับ แต่ถ้าใครเขียนส่งเป็น weapon ได้ก็เขียนไปทำได้เหมือนกันครับ ผมก็ตั้งตัวแปรชื่อ return weapon เป็น string แล้วก็คล้ายๆกันเลยเนี่ย คล้ายๆข้างบนเนี่ยครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสุ่มออกมานะครับ ก็ let got weapon เท่ากับ random drop item ที่เราเขียนก็ got item ว่าออกไหมนะครับ เราเขียนทีเดียวใช้ได้ตลอด ก็เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ drop weapon แทนนะครับ แล้วก็ if got weapon ก็ return weapon เท่ากับ drop weapon แล้วก็ return weapon โทษครับฟังก์ชันสุดท้าย ฟังก์ชันสุดท้ายนี่เป็นตัวเรียกหลักนะครับ มาเรียกใช้ 2 อันนี้ ตั้งชื่อว่าอะไรดี ฟังก์ชัน drop treasure return กลับเป็น 2 อย่างเลยก็คือ int ก็ return coin ว่ามัน drop coin ไหม drop coin ก็คือ drop เงินไหมนะครับ กับ string เอาไว้บอกว่า weapon อาวุธ drop ไหมนะครับสองอย่างตั้งตัวแปรเลยว่า return coin เท่ากับ0 return weapon เท่ากับค่าว่างๆก่อน ไม่ได้อะไร เราก็เรียกใช้เลยครับ return coin เท่ากับ random drop coin แล้วก็ return weapon เท่ากับ random drop weapon เห็นไหมครับ เรียกใช้แค่นี้ แล้วก็ return ค่ากลับ แค่นี้เอง return เขียนผิด <laughs> return coin แล้วก็ return weapon แล้วก็เราก็คราวนี้ก็ทำคลาสศัตรูละ มีอะไรบ้างของเรา มีอะไรเนี่ย ค้างคาว แล้วก็มีอะไร หอยทาก draft axe draft sword แล้วก็ โอเค green toe โอเคครับ เริ่มเลย มันเริ่มจากสร้างนี้ก่อนคลิกขวาแล้วก็ new file ใครมีอะไรก็สร้างแบบนั้นนะครับ ไม่ต้องทำตามผมทุกอย่างก็ได้ ผมก็เริ่มสร้างจาก purple bat ค้างคาวม่วง <laughs> purple bat นี่แบบนี้ purple bat แบบนี้ derive มาจาก inherit จาก monster ก็เรียกใช้เลยครับ convenient init นี่เวลา กำหนดคลาสค้างคาวม่วงเนี่ย ก็ไม่ต้องส่งค่าอะไรเข้ามานะครับ เราไปเรียกใช้เอง เรากำหนดให้เองหมดเลย self init ก็ชื่อ <coughs> โทษครับ เป็นชื่อว่าค้างคาวม่วงไปเลย นี่แบบนี้ตั้งชื่อให้มัน HP ก็ 200 พอไหม กำหนดเองนะครับใครอยากให้เป็น 10 50 ก็แล้วแต่ นี่ผมให้มันตายยากนิดนึง current weapon ก็เท่ากับ default monster weapon เห็นไหมครับ ตัวนี้มันต้อง มาจาก class weapon นะครับ ก็คือตัวเนี้ย default monster weapon ก็มาก็เป็น weapon ก็เลยสามารถส่งเข้าไปได้นะครับ default monster weapon เอ้ย default monster weapon ต้องใส่ damage ให้ด้วยนะครับ เพราะไอ้ class default monster weapon เนี่ยต้องเห็นไหมครับ ต้องใส่ damage เข้าไปด้วย damage สักเท่าไหร่10 พอ drop coin เซตเลย เซตค่า drop coin เท่ากับ100ค้างคาวม่วงเนี่ย ให้เงินได้ ตกเงินได้100 101นี่ อยู่ไหนละ นี่ monster เห็นไหมครับ เนี่ยเรากำหนดค่าให้มันละ drop coin เป็น100ใส่ได้เลยนะครับ เพราะไม่ได้เป็น private แล้วก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์ drop coin เท่ากับ 50% นะมีสิทธิ์ตกได้ 50% Idle image นะครับ ดูตรงนี้นะครับ monster เห็นไหมครับ ตรงที่เราใส่ไว้ idle image มีตอนที่ รูปตอนยืนเฉยๆ รูปตอนตาย รูปตอน attack ก็ว่าไปนะครับ เห็นแล้วก็กำหนดเข้าไป idle image append เข้าไปนะครับ เริ่มจากอะไรอะ ค้างคาวม่วงผมเขียนว่าไงเนี่ย เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะครับ อ๋อ purple bat dead idle โอเค Purple bat underscore idle 001 แล้วก็ dead image append purple bat dead 001นะถ้าใครใส่ผิดรูปมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ กลับมาแก้เอง ต่อไปก็ผมก๊อปไปเลย ง่ายดี <laughs> Copy ไว้ก่อน มันคล้ายกัน คลิกขวานะครับ new file source Swift file แล้วก็ตั้งชื่ออีกตัวหนึ่งคืออะไร ทากฟ้า blue snail class blue snail derive inherit มาจาก monster โอเค วางเลย <laughs> ง่ายดี ตั้งชื่อเลยครับ แล้วแต่คนจะตั้ง ก็ตั้งเป็นง่ายๆแบบนี้ เป็นทากฟ้า โห ชื่อไม่ได้น่ากลัวเลย โอเค damage 10 เท่ากัน drop coin เท่ากันหมด เหลือแต่ไอตัวนี้ เหลือแต่ชื่อ Blue Snail Idle Dead โอเค ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Blue Snail Idle 001 ก็ Blue Snail Dead 003 โอเค แบบนี้ ถูกไหม ถูก ต่อไปก็ มีตัวนี้นะครับ new file draft x draft x โอเค ชื่อนี้ class draft x เป็น inherit มาจาก monster อันนี้มันน่าจะ โอเค น่าจะต้องมี weapon ให้มัน drop weapon ด้วยนะครับ ก็ว่า draft x weapon นะเท่ากับ default monster weapon damage damage 20 อันนี้เยอะหน่อย แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ drop handgun เท่ากับ 10ให้มีสิทธิ์ drop ไอ handgun เป็น 10% นะครับ อาวุธที่ถือเนี่ยแต่มี damage 20นะนี่ผมจะไม่ใช้ convenient ละจะใช้ init ให้ดูเหมือนกันนะครับ เรา init ได้เลย แล้วเราก็บอกว่า draft axe weapon dot percent hit นี่เราจะให้มีเปอร์เซ็นต์ hit ที่มากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ hit ได้ด้วย ไม่เหมือนไอตัว 2 ตัวนั้นคือค้างคาวกับหอยทาก อันนั้นไม่มีเปอร์เซ็นต์ hit ให้เปอร์เซ็นต์ hit เป็น 5 ได้เลย แล้วเราก็เวลาจะเรียกใช้ไอตัว init ของ monster ใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยใช้ init ของ monster อยู่ไหนเนี่ย init โอเค มันยังไม่ได้ทำไว้ก็มาอยู่ที่ creature init เนี่ยตัวนี้นะครับ name hp current weapon เราเรียกใช้ได้เลย เราก็ต้องบอกว่า super init นะครับตั้งชื่อว่าเป็นอะไรดีอะจอมสับแบบนี้ <laughs> ตั้งชื่อโอเค จอมสับพอละ HP สัก 300 นะครับ current weapon ก็คือตัวนี้ draft axe weapon เรียบร้อยนะครับ เพราะเรากำหนดเรียบร้อยหมดละกำหนด draft axe weapon ให้มันละว่า damage เท่าไหร่ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ hit เท่าไหร่ เห็นไหมครับ ใส่เปอร์เซ็นต์ hit ตรงนี้ก็ส่งค่าเข้าไป ส่วนเปอร์เซ็นต์ miss เปอร์เซ็นต์ miss ของไอจอมสับเนี่ย ให้มันมีค่าเท่ากับ 5 นี่หลบได้เก่งนิดนึงเปอร์เซ็นต์ miss นี่มาจากตัวนี้นะครับ derive มาจาก monster ของมันนะครับเปอร์เซ็นต์ miss เนี่ยแล้วก็ derive มาจาก creature อีกทีหนึ่งเนี่ยสุดท้ายอยู่ที่ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ miss ตรงนี้เห็นไหมครับ ซึ่งก็คืออันนี้นั่นเอง นี่แหละนะครับ ไม่งงนะ ถ้างงกลับไปดูเรื่อง OOP ใหม่ว่าทำยังไงคราวนี้ drop con drop เยอะหน่อย ตัวนี้ drop 500เปอร์เซ็นต์ drop เท่ากัน 50 นะครับ แล้วเราก็บอกว่า drop weapon drop weapon เนี่ยเท่ากับเป็น string จำได้นะครับ handgun drop weapon เนี่ยก็มาจากตัวนี้ใช่ไหมครับ drop weapon มาจากไอ้ super ไอ้อะไรนะ super class ของมัน แล้วก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์ drop weapon เท่ากับ 10 idle image ก็เป็นชื่อว่าอะไร draft x idle โอเค draft x idle 001 ตัวนี้ก็เป็น draft x idle เอ้ย date 003 โอเค ก๊อปตรงนี้ไปเลย เดี๋ยว draft source ก็จะ draft source ก็เท่ากันนะครับขุนดาบขุนดาบ <laughs> คลิกขวา new file ตั้งชื่อเลยครับ Class draft source มาจาก monster วาง copy ลูกเดียว เปลี่ยนจาก x เป็น sword นี่ sword damage เท่าไหร่เดียวอ่ะ20 เท่ากันแล้วกัน เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ฮิตเท่ากัน เปลี่ยนชื่อซะ เป็นจอมฟัน โห นึกว่าฟันน้ำนม เปลี่ยนชื่อตัวนี้ Dwarf Sword Weapon Drop Coin 50 เหมือนกันเลย Drop Handgun เหมือนกัน เปลี่ยนชื่อตรงนี้ชื่ออะไรเนี่ย เหมือนกันเลย X เป็น Sword แค่นี้เอง03 ใช่ไหม ใช่เหมือนกัน ต่อไปก็ตัวสุดท้าย ตัวไหน เดี๋ยวนะครับ Green Toe โอเค คลิกขวานะครับ New File ตั้งชื่อตามมันเลยครับ Green Toe Class Green Toe Inherit มาจาก Monster เหมือนเดิม คราวนี้ก็ไปก๊อปมา ดูซิอะไรใช้ได้บ้าง นี่ Copy มาจากแถว Draft Source เมื่อกี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เราจะให้มีอะไรบ้าง เราก็ต้องมี Weapon เหมือนกัน เปลี่ยนชื่อเป็น Green Toe Weapon นะครับ Damage สัก 50 แล้วแต่จะตั้งนะครับตรงนี้ นี่ผมตั้งเป็น 50% drop handgun 30%เลย มีสิทธิ์ drop เยอะ เพิ่มอีก สามารถ drop อันนี้ได้ด้วย เปอร์เซ็นต์ drop bomb เท่ากับ10โอเค initial ก็ให้ตัวนี้ green show weapon เปอร์เซ็นต์ hit เนี่ยเยอะหน่อย 10 เลย ตั้งชื่อว่ายักษ์เขียว HP 1000 เยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็น weapon ของมันเปอร์เซ็นต์ miss ตัวมันเองเนี่ย miss 10%เลย แล้วแต่จะกำหนดนะครับ ถ้ามีหลายตัวก็อย่างที่บอกทำแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ drop coin ไหม ไม่ drop weapon ก็ยังไม่รู้ เอาลบออกก่อน เดี๋ยวให้ว่ากันนะครับ header image เนี่ย ก็ใส่เป็นชื่ออะไรเดี๋ยว green toe โอเค date 08อ่ะ ได้ละ ก็เป็น green toe idle 000 green toe date 008 โอเค แบบนี้ คราวนี้เราก็มาเขียน ตัวนี้ต้องมีอะไรเพิ่มเติม มาทำ drop weapon เลย เรา override ตัวนี้ ตัว monster ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ ตรง drop weapon อันนี้มัน drop อันเดียวใช่ไหมครับ copy มาเลย เห็นไหมครับ ตัว monster swift เนี่ย ไป copy random drop weapon มา แต่ตัวยักษ์เขียวเนี่ย เราจะให้ drop เลือกได้ 2 อัน อันใดหนึ่งนะครับ อาจจะ drop เป็น handgun หรือว่า bomb ก็ได้แบบนี้ เราก็เลยเอามาเขียนใหม่ ก็ใช้ override นะครับ override นี่ทับมันก็เราจะสุ่มแบบนี้ let random value เท่ากับ arc for random uniform 100%เหมือนเดิมเลยนะครับออกมาแล้วเป็น int เราก็บอกว่า if random value เนี่ยนะครับ น้อยกว่า <coughs> โทษครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ drop handgun เห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ drop handgun เนี่ยของเราคือ 30 เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเราก็จะบอกว่าเวลามันสุ่มมามีค่า 0 จนถึง 100 แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะบอกว่าถ้าได้น้อยกว่า 30 นะ ก็หมายความว่า drop handgun นะครับ แต่ถ้าได้ อันนี้เท่ากับ handgun นะครับ ถ้าได้ช่วง 30 จนถึง 40นะก็คือ 30 40 มาจากไหน มาจากไอตัวเปอร์เซ็นต์ drop bomb เนี่ยคือ 10นะ30 บวกอีก 10 ก็เป็น 40 ถ้าช่วง 30 ถึง 40 เนี่ยก็หมายความว่าจะ drop ได้ bomb นะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้า 40 ขึ้นไปมากกว่า 40 เราก็ให้มันไม่ drop อะไรเลย no nothing โอเค แบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยอ่ะอันนี้เขียนให้ดูเฉยๆ ลบสิถ้า random value เนี่ยน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ drop handgun อ่ะเราก็ได้ละ return weapon เท่ากับ handgun นี่แต่ถ้าเกิด else if copy เลย ตรงนี้นะครับ วาง else if random value เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับเปอร์เซ็นต์ drop handgun เพิ่มหน่อย และ random value น้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ <coughs> drop handgun บวกกับเปอร์เซ็นต์ drop bomb เห็นไหมครับที่เราอธิบายเมื่อกี้นี้แบบนี้วงเล็บอีกอันจบนะเราก็ให้มัน drop bomb drop bomb ได้ 10% เลยนะครับ จากนี้ก็อันนี้ไม่เอาละ ลบก็ return weapon น่าจะใช้ได้นะ แล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้ ฟังก์ชัน drop treasure ก๊อปมานะครับจาก monster เราจะ override เหมือนกัน กลับมาที่ฟังก์ชัน green toe แล้วก็ override ตัวนี้ override ฟังก์ชัน drop treasure ก็เรียกใช้ return con เท่ากับไปเรียกใช้ฟังก์ชันนะ super class เหมือนเดิมนะ con ไม่ return อยู่แล้ว เพราะมันไม่มี con ให้ drop อันนี้ก็ return weapon เท่ากับ self dot random drop weapon จะเรียกอันนี้แทนเห็นไหมครับ จริงๆ อันเนี้ยถ้า drop con เนี่ยเราไม่มีเนี่ยเราก็ drop con เราก็ใส่ศูนย์ได้เลยแบบนี้จบ <laughs> ไม่ต้องเรียกก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเค ได้ monster อะไรครบหมดละ คราวนี้ก็จะมาทำตรงนี้ละนะครับ เริ่มจะทำงานตรงนี้ละ ลอง run ดูก่อน ทำคลาสไว้หมดละ เขียนตั้งนานไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอครับ เพราะยังไม่ได้เอามาใช้เลย โอเคนะครับ อ่ะ ก็ เอาไว้ต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครจะลองเล่นดูก็ลองเอาไปเขียนเล่นดู เพราะคลาสเรามีหมดละ ตรงนี้เหลือแต่จะใช้ยังไงก็เอาไปลองใช้ดูตามจินตนาการเลยครับ ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเขียนให้ดูว่าถ้าแบบของผมเนี่ยใช้ยังไง เขียนนะครับ ต้องทำ action ให้มันก็คือ ไอเดียนะครับ ก็คือไปที่ตรงนี้ แล้วก็ แต่ละปุ่มเนี่ยอยากให้กดตรงไหนก็ไปทำ action ให้มันนะครับ ปุ่มฟันเนี่ยต้องมี action ให้มันแน่ละนะครับ พอฟันเสร็จตัวนี้ตายปุ๊บ trigger หล่นมาก็ต้องมี action ให้กับตัวเนี่ยครับ trigger button action จะมี 2 อัน trigger button กับ attack button โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itechsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itechsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ